สวัสดีเพื่อนๆชาวมิติการทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนเลยครับผมวันที่รอคอยของทุกคนก็มาถึงแล้วรู้เปล่าวันที่รูปภาพเต็มๆชุดเต็มๆของ Kamen Rider Revice เนี่ย Kamen Rider สองพันยี่สิบเอ็ด แข่งยุคเรวะเนี่ยก็ออกมาแล้วนะทุกคนทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับผมไอตัวแรกเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเหมือนเวนอนเลยนะครับผมที่ตามันเนี่ยจะยาวๆนะแต่เวนอนเนี่ยตามันจะสีเหลืองๆเนาะแต่ไอ้รีไวซ์ของทางญี่ปุ่นเนี่ยตามันจะสีแดงนั่นเองแล้วก็ปากเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเขี้ยวด้วยนะถ้าเดาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบมาสไรเดอร์แนวแบบ dark dark กันนะแบบว่าฉีกแข้งฉีกขาปีศาจให้มันหลุดกระเด็นเหมือนอเมซอนเลยเพื่อนๆหลายๆคนก็รอแบบว่าเข็มขัดเนาะพี่มืออีกตัวนึงมันมาเข็มขัดอะไม่เห็นเข็มขัดเลยอ่ะอีกวันนึงส่งมาเลยจากเข็มขัดมาเต็มๆแล้วนะทุกคนนี่ครับผมก็เป็นไปตามลือเลยนะว่าเข็มขัดมันก็จะเป็นแบบตาประทับนั่นเองอ่ะตัวอีกตัวนึงเนี่ยมันก็จะไม่มีเข็มขัดอะเนาะมันจะเป็นตัวสีดำผสมสีชมพูอ่ะหวานแหววเชียวตัวพระเอกของรีไวซ์เนี่ยมันก็จะมีตาเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะแล้วก็มีฟันเป็นหยัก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 ด้วยนะมีซิกแพคเนี่ยแน่นๆเลยนะเป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูนะก็ไม่รู้ว่าคนสร้างเนี่ยคิดยังไงนะเอาแบบว่าทำเป็นแนว dark dark นะแต่ว่าเอาสีชมพูมาตัดสว่านแหววเลยมันก็ไม่รู้มันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมเปิดตัวเลยเนี่ยที่แรกเลยนะฮะจะเป็น The Movie นะ Kamen Rider ปะทะเซนไตเซงกิครับผมก็ออกมา ยี่สิบสาม นาทีเนาะตามข่าวก็คือมาสไรเดอร์รีไวซ์เนี่ยยังเป็นมาสไรเดอร์ตัวแรกในประวัติศาสตร์นะที่ปรากฏในภาพยนตร์ก่อออกอากาศทางโทรทัศน์อีกด้วยนะออกเต็มๆเลยคือ ยี่สิบสาม นาทีนะครับผมทุกคนก็น่าจะเห็นแบบคลิปหลุดมาแล้วบ้างนะเพราะว่าผมก็ลงคลิปเนี่ยผมว่าค่อนข้างช้าเลยนะทุกคนก็ลองไปหาดูด้วยกันนะว่าแบบถ้าแปลงร่างเนี่ยเป็นยังไงผมก็เข้าไปดูแล้วนะมันก็แบบก็เท่อยู่พอสมควรนะแต่ก็หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าอ้าวอีกตัวนึงอ่ะพี่ทำไมไม่มีเข็มขัดอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันก็ต้องดูวันแถลงข่าวหรือเปล่ามีหลายคนนะก็บอกว่าอาจจะเป็นเนี่ยมีคอมเมนต์นึงบอกว่าบักพระรองเนี่ยไม่ใช่เข็มขัดอาจจะเป็นเหมือนว่ามาสไรเดอร์ดับเบิลน่ะหรือเปล่าที่มันสองคนประกบร่างกันนะก็เป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะที่ว่าเหมือนเป็นลอกคราบกันเงี้ยหรอหรือเปล่าวะก็พูดไม่ถูกอะแต่ก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกันครับผมแต่ก็มีแว่วๆมานะว่าวันแถลงข่าวเนี่ยมันจะเป็นวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมตอนเที่ยงตรงนะที่เวลาญี่ปุ่นมันจะมีไรเดอร์เนี่ยมันจะใช้เหมือนว่าเซ็นสัญญาปีศาจแล้วก็ได้เป็นมาสไรเดอร์นะหรือว่าใช้พลังปีศาจนั่นเองแล้วก็วันแถลงข่าวเนี่ยมันก็จะมีเปิดตัวมาสไรเดอร์อีกสองคนด้วยนะที่จะออกอากาศเนี่ยก็ต้องรอดูวันแถลงข่าวด้วยครับผมซึ่งวันฉายของมาสไรเดอร์รีไวซ์เนี่ยก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คือวันที่ห้ากันยายนนะอีกเดือนกว่าเลยนะนานอยู่พอสมควรนะแสดงว่า มาสไรเดอร์เซเบอร์เนี่ยคงจะไม่ใช่แค่ สี่สิบห้า ตอนหรือเปล่า อาจจะเป็นเกือบ ห้าสิบ ตอนเลยก็ได้นะ ที่มีข่าวลือบอกว่ามาสไรเดอร์เซเบอร์เนี่ยจะจบตอนที่ สี่สิบห้า แน่นอน ไม่ใช่แล้วล่ะ ถ้าเดือนกันยาแล้วก็อีกน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ตอนเลยกว่าจะจบนะ ก็ต้องรออีกประมาณเดือนกว่าเลยจะได้ดูมาสไรเดอร์รีไวซ์ส่วน teaser เนี่ยผมว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยยังไงทุกคนได้ดูแน่นอนนะ ก็เป็นไปตามที่ลือแทบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตาประทับอะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะที่ผมพูดไปก็ลองไปดูคลิปเก่าๆแล้วกันที่ผมพูดว่ามันมีลืออะไรบ้างอะผมว่ามันตรงแทบทุกอย่างเลยนะ ก็อย่าพูดไปว่าลือทำไมวะมึงก็เอาข้อมูลนะมาให้ทุกคนดูไปเลย ลือทำไมอะไม่เข้าใจลือทุกปีเลยแล้วมันก็ตรงทุกปีอะไม่รู้จะลือทำไมอะแล้วก็เปิดตัวนักแสดงแล้วนะครับนักแสดงเนี่ยก็จะมีคุณมาเอดะเคนทาโร่นะครับผมแล้วก็ที่ออกมานะมีวาตารุเฮียวกะนะครับผมที่เพิ่งออกมานะก็คาดเดาได้นะว่าน่าจะเป็นมาสไรเดอร์สองตัวที่เพิ่งปรากฏตัวมาแล้วกันเนาะที่เป็นตัวสีน้ำเงินผสมสีชมพูเนี่ยกับตัวไอตัวสีดำผสมสีชมพูเนี่ยก็ดูๆแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นยางนุ่มๆเนาะจะพูดยังไงดีเหมือนเอาไอ้ไอตัวสีดำๆเนี่ยไอที่มันมีแบบเขี้ยวเขี้ยวครอบหัวอยู่เนี่ยมันมีเหมือนรอยเย็บหรือเปล่ามันไม่รู้ว่าจงใจเป็นรอยเย็บหรือเปล่าแต่มันเหมือนรอยเย็บตุ๊กตามากเลยมันไม่ดูแข็งแกร่งอ่ะมันดูเป็นตุ๊กตานุ่มๆที่มันน่าบีบมากๆเลยทุกคนแต่โดยรวมเนี่ยผมว่ามันก็เท่อยู่นะแต่ก็ต้องดูเนื้อหาอีกทีนึงว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยมันจะ dark ขนาดไหนละกัน dark นี่หมายถึงแบบว่าไม่ใช่แบบเนื้อหา dark dark ก็ได้นะการต่อสู้ที่มันแบบดุเดือดเลือดพล่านแบบต่อสู้แบบ dark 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 ก็ได้นะแต่แต่ความเข้มข้นของเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ต้องเหมือนเซเบอร์ก็ได้นะสำหรับตัวผมเนี่ยผมดูเซเบอร์ไปเนี่ยเนื้อเรื่องแม่งโคตรจริงจังเลยไม่รู้จริงจังไปไหนอะตัวละครมันแบบโอ้โหแม่ง ดูแต่ตอนในโคตรเครียดเลยจนไม่อยากจะดูแล้วอะมาสไรเดอร์เซเบอร์จริงๆมันเครียดเกินถ้าเทียบกับมาสไรเดอร์เซเบอร์กับเซนไคเจอร์เซนไคเจอร์ผมให้กินขาดเลยความสนุกนะมีทั้งความสนุกความฮาคือมันลงตัวมากๆอะเซนไคเจอร์คือดีกว่าคิราเมเจอร์เยอะเลยอ่ะคิราเมเจอร์มันจะเหนื่อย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 ไปไหนก็ไม่รู้แต่พอมาเซนไคเจอร์เนี่ยคือปังตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะพอมาเทียบกับเซเบอร์ที่ฉายชนกันเนี่ยเซเบอร์กลายเป็นว่าโอ้โหเนื้อหาแบบจัดจ้านมากมันมีอะไรให้ลุ้นตลอดทุกตอนไม่ว่าจะเป็นแบบพระเอกหักหลังกันเดี๋ยวก็มาดีกันเดี๋ยวก็มารวมตัวกันแบบโหมันเข้มข้นเกินอ่ะมันแบบเนื้อหามันหนักมากจริงๆอ่ะมันไม่เบาเลยเนื้อหาแบบอัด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 อยู่นั่นน่ะใครคิดเป็นผมมาก็คอมเมนต์ได้นะครับผมว่ามาสไรเดอร์เซเบอร์เนี่ยเนื้อหามันแบบมันเข้มข้นเกินอ่ะมันไม่มีช่วงให้แบบเออคายบ้างเลยมันแบบซีเรียสตลอดเลยอ่ะแต่ต้องยอมรับว่าเซเบอร์เนี่ยฉากการต่อสู้ของเขาอ่ะดีมากๆนะแล้วก็ตัวละครเนี่ย character ของเขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมแต่มันเครียดอะดูแล้วมันเครียดมันดูแล้วมันไม่อยากดูอะแต่เซนไคเจอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าสุโค่ยดูแล้วแบบดูไปเรื่อยๆแล้วก็สนุกมันมีสีสันไงมันเป็นมันเป็นละครมันเป็นซีรีส์การ์ตูนที่ให้เด็กดูก็จริงแต่ว่ามันดูแล้วไม่เครียดอะมันก็น่าดูกว่าหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยมันมันก็เครียดพอเจอที่มันแบบเซเบอร์แบบเครียดไปอีกมันก็แบบมันก็ไม่น่าดูอ่ะมัน มันต้องหาอะไรผ่อนคลายแบบเซนไคเจอร์เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ของผมนะสำหรับความคิดผมคนเดียวนะก็ต้องมาดูว่าเรื่องต่อไปเนี่ยมาสไรเดอร์รีไวซ์เนี่ยเนื้อหามันจะเข้มข้นแค่ไหนแต่ผมอยากให้ drop ความซีเรียสของเนื้อหาลงหน่อยก็ได้นะเพราะเซเบอร์เนี่ยมันหนักมากจริงๆเนื้อหาแบบมัน dark มันอารมณ์มาเต็มอะเรื่องย่อเนี่ยก็จะมีอยู่ว่าเดดแมนเราร้ายที่ใช้พลังของอุปกรณ์สแตมปริศนาไวท์สแตมปลุกวิญญาณร้ายออกจากตัวมนุษย์เพื่อปกป้องครอบครัวที่ตนเองรักอิการาชิอินกิเนี่ยจึงทำสัญญากับไวท์ปีศาจที่หลับไหลอยู่ในตัวของเขาและแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์รีไวซ์ส่วนไวท์เองก็ได้รับพลังนั้นเช่นเดียวกันจนกลายเป็นมาสไรเดอร์รีไวซ์ครับผมในเรื่องก็จะประมาณนี้แหละก็ทำสัญญากับปีศาจเพื่อไปสู้กับปีศาจทุกคนมันจะงงไหมล่ะปีศาจฝ่ายไหนไม่ฝ่ายดีก็ต้องรอลุ้นกันแล้วกันมาดูคอมเมนต์กันดีกว่าไหมครับว่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยชาว MR. Kai เนี่ยเขาจะว่างกันบ้างครับผมดีไซน์สวยครับแต่ติดตรงเข็มขัดผมอยากให้มันคลาสสิกมากกว่าจะ perfect มากเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดนโอบวกวิชาร์ดบวกดับเบิลใส่เนื้อหาดิจิมอนได้ได้ห้าห้าห้าเอ้ยก็น่าแปลกนะใส่เนื้อหาแบบดิจิมอนนะแบบใช้พลังแบบปีศาจมาสู้แล้วก็เหมือนเหมือนปีศาจช่วยออกมาสู้ด้วยกันเหมือนไดโนเสาร์ใช่ไหมตอนแรกมันเป็นทีมไดโนเสาร์แต่พอออกมาจริงๆแล้วอะมันไม่ทีมไดโนเสาร์อะมันเป็นทีมปีศาจอะที่ใช้ที่ยืมพลังปีศาจมาทุกคนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคล้ายวิซาร์ดเลยนะนี่ปีศาจในร่างตนเองกลายเป็นพลังของเจ้าตัววงเล็บคงหนีไม่พ้นเดนโอด้วยแหละห้าห้าห้าวงเล็บปิดชอบนะแนวแบบนี้ก็ส่วนมากก็จะชอบกันนะอ่ะต่อมาครับบอกว่าเออกลัวร่างอัปเกรดเนี่ยจะเอามาแบบ buddy และตัวเองมารวมร่างกันเหมือนอิมาจินในเดนโอหรือสองคนในร่างเดียวกันดับแบบ double สิต่อมาครับบอกว่าเท่ดีครับแปลกใหม่ด้วยมี buddy เปลี่ยนร่างตามที่ตัวเอกแปลงด้วยคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าร่างไดโนเสาร์มุงมิงมากก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นทีมไดโนเสาร์หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าลือมาตอนแรกเนี่ยเป็นบอกไดโนเสาร์ใช่ไหมแต่พอมาจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นปีศาจอะปีศาจมันก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์อะทุกคนยังไงก็รอดู teaser เนาะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะมันหยดย้อยหยดติ่งแค่ไหน teaser เนี่ยออกมาวันที่แถลงข่าวแน่นอนคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคือวันอังคารเวลาญี่ปุ่นคือเที่ยงตรงนั่นเองครับผมมันก็จะได้พบกับมาสไรเดอร์อีกสองคนด้วยนะที่จะเปิดตัวในวันนั้นนะไงก็ต้องรอชมรอดูข่าวอัปเดตทางแฟนเพจ channel คนรักการ์ตูนแปลงร่างก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะถ้ามีเวลานะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง MR. Kai ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับผมถ้าไม่มีคนดูเนี่ยผมก็ไม่มีกำลังใจนะมันก็ขอเหี่ยวอะนะช่วยๆกันหน่อยช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมลูกเพจก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผมให้มันมีคนติดตามทะลุพันทะลุแสนไปแล้วผมให้ผมเนี่ยมีตังเข้าช่องนะจะได้มีเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องซื้อกล้องมาใหม่นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ